สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับความ Classic ของ Ultraman ในรูปแบบเกมนะครับ ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ เรามาที่เกม Ultraman หนึ่งนะครับ ซึ่งลงบนเครื่อง Super Famicom นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ให้เราบังคับ Ultraman แล้วก็ต่อสู้กับคู่ปรับของ Ultraman นะครับ ก็คือผ่านด่านเป็น stage stage ไปนะครับ โดยที่ให้เราเนี่ยใช้ตัว Ultraman ในการโจมตีด้วยท่าต่างๆนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือตัวเกมเนี่ยมันนำเสนอศัตรูของ Ultraman เนี่ยแทบจะทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็มีระดับความยากท้าทายให้กับผู้เล่นด้วยนะครับ ซึ่งใครที่เคยผ่านมาในช่วงนั้นเนี่ยก็จะรู้ว่า Ultraman เนี่ยเราจะต้องเจอคู่ปรับในหลายๆรูปแบบนะครับ แล้วก็ศัตรูเนี่ยก็จะเก่งมีท่าเป็นของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเล่นเกมนี้ได้เนี่ย ก็คือเราต้องรู้จากท่าทางของการใช้งานตัว Ultraman นะครับ แล้วก็จะต่อสู้ยังไงนะครับ เราถึงจะชนะศัตรูตัวนั้นนะครับ แล้วก็จะผ่านด่านนั้นๆไปได้นะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับกับ Ultraman ขับนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีลักษณะที่ดีไซน์ Ultraman นะครับออกมาเป็น เอส ดี นะครับ ก็คือตัวเล็กๆน่ารักนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมแนวเดินข้างนะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงล็อกแมนนะครับ ซึ่ง เกมนี้เนี่ยมันมีความยากนะครับ ซึ่งเกมสมัยก่อนเนี่ยมันยากมันท้าทายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราจะต้องบังคับ Ultraman นะครับในการเดินเหมือน เกมแอคชั่นเดินตะลุยด่านผ่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ศัตรูก็จะเก่งนะครับ ด่านก็จะยากเอามากๆนะครับ ซึ่ง เรียกว่าท้าทายผู้เล่นนะครับ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งก็คือพอมันทำ Ultraman ออกมาเป็นตัว เอส ดี น่ารักน่ารักแบบนี้มันก็ทำให้เราเพลินนะครับเวลาเล่นนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยทำเกม Ultraman ออกมาได้น่ารัก แล้วก็เล่นสนุกไปด้วยเนี่ยถือว่าค่อนข้างเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมออกมากๆเลย ต่อเนื่องกันเลยนะครับกับ เอส ดี Great Battle นะครับ ตัวเกมเนี่ยไม่ได้มีแค่ Ultraman อย่างเดียวแล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการใส่ kamenrider เข้ามานะครับ แล้วก็การใส่กันดั้มเข้ามานะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังสนุกอยู่นะครับ เพราะว่าการใช้งาน Ultraman ก็ยังมีความเป็น เอส ดี อยู่นะครับ แล้วก็ การผ่านด่านก็มีความท้าทายนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะออกแบบด่านได้สวยนะครับ ซึ่งเวลาตะลุยด่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเจออะไรที่เราไม่คาดคิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูต่างๆ อุปสรรคในด่านต่างๆเนี่ย แต่ว่าที่ผมชอบเกมนี้เลยก็คือ แม้ว่ามันจะเอา character ตัวละครจากหลายๆเรื่องนะครับมารวมกันนะครับ ซึ่งไม่ได้มีแค่ Ultraman อย่างเดียวนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวเกมเนี่ยมีความหลากหลาย ใครที่ไม่ชอบ Ultraman คุณก็ไปเล่นตัวละครอื่นนะครับ แต่สำหรับใครที่เป็นแฟน Ultraman เนี่ยก็จะเล่น Ultraman อย่างเดียวก็ได้นะครับก็ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับถือว่าเป็นเกมที่ประทับใจนะในในยุคนั้นเหมือนกันนะครับเรามาต่อกันที่เกม versus Hero นะครับเกมนี้เนี่ยเป็นแนวต่อสู้แล้วนะครับซึ่งการที่เราเอา Ultraman เนี่ยมาอยู่ในเกม Fighting เนี่ยค่อนข้างเหมาะนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่อง Ultraman เนี่ยตอนท้ายมันก็ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดร่างยักษ์นะครับที่เหมือนเป็นเกมต่อสู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็มาในรูปแบบ เอช ดี เช่นเดิมนะครับแต่ว่าเราจะสามารถสู้กับฮีโร่ตัวอื่นๆได้นะครับในจักรวาลโทคุซัตสึนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือน เป็น background เนี่ยจะเป็นสนามมวยนะครับแล้วก็ต่อสู้กันนะครับใครแข็งแกร่งกว่าก็ชนะไปนะครับซึ่งผมค่อนข้างชอบเกมนี้มากๆเพราะว่าเกมต่อสู้เนี่ยเราจะผ่านการเล่นเกมต่อสู้ไม่ว่าจะเป็น Street Fighter นะครับที่ background มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พื้นที่เนี่ยมันก็จะสามารถเดินไปได้สุดขอบจอเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยพอมันมีสนามมวยเป็นกั้นไว้แล้วเนี่ยการต่อสู้มันก็เลยจำกัด พื้นที่นะครับก็มีความท้าทายเข้าไปอีกนะครับแต่ว่าถือว่ามันต่อสู้ได้สนุกน่ารักนะครับจะว่ายากก็ยากนะครับจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับก็ผ่านการเล่นเกมนี้มาผมก็ชอบแล้วก็ประทับใจเอามากๆและอีกหนึ่งเกมนะครับกับ Ultraman เซเว่น นะครับเกมนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่า Ultraman เซเว่น เนี่ยเป็น Ultraman ตัวโปรดของผมมากๆนะครับในสมัยยุคโชวะนะครับซึ่งเรียกได้ว่าในบรรดา Ultraman ทั้งหมดเนี่ย Ultraman เซเว่นยังอยู่ในใจผมเสมอนะครับเพราะว่าผมชอบดีไซน์ของมันนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้เนี่ยมันจะมีความคล้ายกับ Ultraman หนึ่งนะครับซึ่งลงบนเครื่อง Super Famicom เหมือนกันนะครับภาพก็จะเป็น ทู ดี แล้วก็ต่อสู้กับ คู่ปรับของ Ultraman เซเว่นนะครับแล้วก็ใช้ทักษะในการโจมตีนะครับมีท่าไม้ตายนะครับแล้วก็จะมีหลอดเลือดแสดงให้เห็นนะครับแล้วก็อีกอย่างตัวเกมเนี่ยมันมีความท้าทายเพราะว่าในฉากต่อสู้เนี่ยมันมีการนับเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เล่นบ่อยๆหลายๆรอบเนี่ยก็จะทำเวลานะครับว่าปราบศัตรูตัวนี้ใช้เวลาน้อยที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าที่ผมชอบเลยก็คือการนำ Ultraman เซเว่นเนี่ยมาเป็นเกมเดี่ยวได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับผมก็ถือว่าเป็น Ultraman ตัวหนึ่งที่มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้การโจมตีนะครับแล้วก็ ท่าไม้ตายของมันเนี่ยถือว่าประทับใจนะครับเป็นเกม Ultraman อีกเกมหนึ่งนะถ้าใครอยากลองหามาสัมผัสเนี่ยก็ขอแนะนำเลยนะครับสนุกจริงๆเอาละครับความ Classic ของ Ultraman ที่มาแนะนำวันนี้นะครับก็ใครชื่นชอบเกมไหนก็มาพิมพ์พูดคุยกับเราใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ